พื้นฐานง่ายๆกับสีไม้วันนี้นะครับ อันดับที่หนึ่งสิ่งที่คุณจะต้องมีความเข้าใจก็คือ การเลือกซื้อสีนะครับ สีไม้เนี่ย จะแบ่งเป็นสามลักษณะ หนึ่ง ไส้จะแข็ง นะครับไส้ไส้ของสีตรงเนี้ย ที่เราเหลาออกมาเนี่ยนะครับก็คือเนื้อสีเนี่ย บางรุ่นก็จะแข็งนะครับแล้วก็จะมี ก้ำกึ่งนะครับอยู่ตรงกลาง แข็งกำลังดีนุ่มนิดนึงนะครับแล้วก็นุ่มไปเลยก็มีนะไส้อ่อนๆนุ่มๆเลยก็มี เวลาเราจะนำมาวาดรูปเนี่ยอย่างน้อยคุณจะต้องมีที่เป็นกลางๆนะครับ อ่อนกำลังดีแข็งกำลังดีแล้วก็แบบนุ่ม เอามาวาดผสมผสมกันนะครับ อันที่มันไส้แข็งกำลังดีเนี่ย ไม่อ่อนไม่แข็งเกินไปเนี่ยนะครับ จะเอาไว้ขีดเป็นเส้นก็ได้เอาไว้เกลี่ยก็ได้นะครับส่วนที่เป็นไส้นุ่มๆแบบนี้นะ ไส้เขาจะใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะนุ่มๆนะครับเอาไว้เกลี่ยให้มันเบอร์ๆฟุ้งๆไปนะมันจะทำได้ง่ายนะครับ นั่นคือขั้นตอนที่หนึ่งสำหรับการเลือกซื้อสีให้คุณดูที่ไส้ของเขานะครับ นะ ทีนี้ ลำดับที่สองก็คือกระบวนการในการลงสีทั้งภาพนะครับ ง่ายๆเลยก็คือ สังเกตเวลาเราลงในกระดาษเนี่ยนะครับ เวลาคุณลงสีที่เป็นสีน้ำหนักเข้มๆเนี่ย นะครับอันนี้เป็นสีเกือบเกือบจะดำนะ คล้ายๆสีกระดานนะครับ ลงไปปุ๊บมันจะขึ้นเม็ดขึ้นมานะครับ เขาจะเป็นเม็ดขึ้นมา มันจะเห็นเม็ดได้ชัดอย่างนี้นะครับ แต่พอที่เป็นสีอ่อนๆมันก็จะ ลวงตาเราให้ดูเนียนเกินไปใน ในกระดาษนะครับ เนี่ยอันตัวเนี้ยเป็นออกน้ำตาลเข้มๆนะครับ ตัวนี้เป็นชมพูอ่อนๆเห็นไหมครับ ถ้าดูผิวเผินแล้วมันเหมือนจะกลืนเข้ากันนะครับ ลองกระเถิบมาเทียบ ผมกับใบ บริเวณตรงใบหน้าเนี่ยก็ได้ครับสีสีของหน้าเนี่ยครับ อ่าเพื่อนๆดูแถวนี้ก็ได้ครับ จะเป็นเม็ดเม็ด อ่า ตัวนี้จะเป็นเม็ดๆนะครับทีนี้ตรงนี้เหมือนเนียนมากเลย เพราะว่ามันมันลวงตาเราครับ มันก็คือการลงสีไม้ไปนี่แหละจะเป็นสีอ่อนๆเห็นไหมครับ สีเหลืองออกครีมๆอย่างเงี้ยนะเนี่ยระบายไป มันจะ เหมือนว่ามันเนียนมาก เดี๋ยวผมจะลองลงข้างๆเส้นผมนี่ให้ดูนะครับเพื่อให้เห็นความต่างกัน อย่างนี้ตรงนี้นะตรงนี้ยังไม่มีอะไรนะครับผมจะเอาสีเนี่ยระบายลงให้ดู เห็นไหมเอ่ย มันจะปรากฏสีขึ้นมานิดนึงลางๆ แล้วด้วยความที่เขาน้ำหนักอ่อนๆนะครับ อันนี้ผมระบายปกตินะครับ ไม่ได้ผ่อนแรงกดอะไร ระบายเหมือนเราระบายสีไม้ปกติ เห็นไหมครับ พอเรามาดูเทียบกันอย่างเงี้ย มันจะไม่ค่อยเป็นเม็ดเท่าไหร่ นั่นคือผมระบายธรรมดา แล้วถ้าเราหา สำลีหรือทิชชู่ไปเช็ดนะครับ มันก็จะเนียนมากขึ้นยิ่งกว่าเดิมอีก อ่า อย่างเงี้ยนะครับ เนียนมากขึ้นกว่าเดิม ทีนี้ถ้าเราอยากให้สีเข้มเนี่ยมันเนียน เราก็เช็ดได้นิดหน่อย แต่มันก็ยังปรากฏเป็นเม็ดอยู่ดี เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆนะครับ เห็นไหมครับ มันยังขึ้นเป็นเม็ดให้เราเห็นอยู่ดี ผมวาดลงบนกระดาษ แบบหยาบนะครับ ด้านหยาบ แต่พอเทียบกันกับสีเหลืองครับ เหลือง กับเนี่ยน้ำตาลเข้มๆนะ เพื่อนๆจะเห็นว่าเหลืองจะไม่ค่อยเห็น จริงๆมันมันเป็นเหมือนกัน แต่มันลวงตาเราเท่านั้นเอง ทีนี้ถ้าคุณไม่ได้ซีเรียสอะไรมาก ด้วยลักษณะของเขามันก็จะต้องทิ้งรอย รอยเนื้อสี ที่ขูดบนกระดาษ ให้มันเกิดพื้นผิวบ้างนิดหน่อย พอเราดูห่างๆจะเป็นอย่างนี้ เวลาเราดูงานเราไม่ได้ไปจ้องแบบจ้องขนาดนั้นหรอกครับ เราจะดูประมาณอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ มันก็จะกลืนเข้าหากันเลย เกิดความสวยงามขึ้นมานะครับ นี่คือลักษณะของของสีไม้นะที่ที่ผมเขียน ส่วนของเพื่อนๆเองก็แล้วแต่ใครที่ใช้เกรดแบบไหนนะครับ แต่โดยเนี่ยเพื่อนๆดูได้ เห็นไหมครับ ขึ้นลายเหมือนกัน เป็นเม็ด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  เราต้องดูห่างๆหน่อยนึง ก็จะสวยหน่อยเงี้ยนะครับ โอเคครับ นี่ก็เป็น เทคนิคเล็กๆน้อยๆนำมาฝากเพื่อนๆนะครับ ไว้มีโอกาสผมจะ มาแนะนำเพิ่มเติมอีกเกี่ยวกับสีไม้นะครับ ขอบคุณที่รับชมวิดีโอครับ ขอให้คุณมีความสุขกับการทำงานศิลปะนะครับ สวัสดีครับ